สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวชาวนานะคะ ก็คือแจ้งข่าวเกี่ยวกับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทที่จะมีการโอนนะคะ วันนี้มาแจ้งตารางการโอน จะมีจังหวัดไหนบ้างสาขาไหนบ้างนะคะ ที่จะโอนในวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ ธกส.สาขากำแพงเพชรนะคะ ได้มีการแจ้งแผนการโอนไร่ละ หนึ่งพัน บาท ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ตามมติครม.อนุมัติโครงการสนับสนุนข้าวบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต หกเจ็ดทับหกแปด หรือว่าไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ สิบ ไร่ จำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ วงเงินประมาณ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทค่ะ โดยมีกลุ่มเป้าหมาย สี่ ล้านกว่าครัวเรือนนะคะ สำหรับสาขากำแพงเพชรนะคะ ในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นตำบลลานดอกไม้ในเมืองหนองปริงนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ตำบลเทพนคร วันที่ สิบแปด ตำบลคณัฐีนะคะ วันที่ สิบเก้า ธันวาคมค่ะ ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล และวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะคะ ก็คือตำบลสระแก้วนั่นเอง และนี่ก็คือสาขากำแพงเพชรที่จะมีการโอนให้กับเกษตรกรชาวนา ก็คือเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท เตรียมตัวรอรับได้เลยนะคะ สำหรับธกส.สาขากำแพงเพชรก็มีการชี้แจงรายละเอียดตารางการโอนเงินมาให้ทราบตามที่ได้กล่าวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยู่ตำบลไหนนะคะ เงินจะเข้าในวันที่แจ้งทันทีนะคะ ก็ขอให้ติดต่อสาขาธนาคารธกสนะคะ สาขากำแพงเพชรแต่ละตำบลนะคะ แต่ละตำบลแยกชัดเจนอยู่แล้ว ยังไงก็ยินดีด้วยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ และขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง ถ้าเกิดมีสาขาไหนโอนวันไหนบ้างนะคะ จะรีบมาแจ้งให้ทราบกันทั่วไปเลยค่ะ